เยอะนะ
เยอะเยอะ
ยี่สิบสามสิบเนี่ย
ใช่
หนึ่งสอง
เอ้า
อ่ะให้แชมป์ตบ
โอเคเอ
มันใช้ไม่ได้รู้ไหมมันใช้ไม่ได้
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่คือรายการ
ผม
ยี่สิบ
ยังผมแชมป์ทิปกรครับ
เอาใหม่ไหม
ผม
ผมทิปกรครับ
ครับ เอสราวุธครับ
โตมอนครับ
นี่คือรายการยี่สิบครับ
สามสิบ
ยี่สิบต้องอยู่ตรงนี้นะครับสี่สิบครับ
เฮ้ย เป็นการนั่งเรียงถูกต้อง
ไม่ถูกครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน
ไม่ใช่ยี่สิบอยู่ตรงนี้
ผมต้องอยู่ตรงนู้นผมต้องอยู่ตรงนู้น
ก็เป็นการนับแบบ แบบญี่ปุ่น
อ่า อ่าเดินถอยหลัง
อ่า
ครับ
ครับ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ย้อนกลับไปในสมัยประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบกว่า
สี่สิบแปด
อืม
มันนานขนาดนั้นแล้วใช่ไหม
เขียน
ใช่
เราจะพูดกันเนี่ย
เขียนในปีพันเก้าร้อยสี่สิบแปดประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะพูดถึงเรื่องของเจ้าชายน้อยนะครับซึ่งก็เป็นหนังสือที่อยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนแล้วก็
ครับ ไหน
อืม
โอ้
บี
อยู่ลึก
บีบนมเต็มเต็ม
ผู้เขียนชื่ออะไรนะครับอยากรู้
ผู้เขียนชื่อองตงเซ็งเต็กซูเปรีครับ
คือตอนแรกนึกว่าเป็นคนจีนไม่รู้ไม่ไม่เชี่ยวชาญภาษาฝรั่งเศส
ก็คนจีนก็ไม่ได้เป็นไรนี่ ครับ
องตวนอังตวนเดอแซงเต็กซูเปเค
ก็เป็นเรื่องที่คือไม่ได้ทำเจ้าชายน้อยตรงๆให้เป็นหนัง
ครับ
แต่ว่าทำทำตัวละครขึ้นมาครอบเรื่องของเจ้าชายน้อยอีกทีหนึ่งคือเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงกับแม่ของเธอซึ่งแม่เนี่ยก็หวังดีแหละฮะพยายามที่จะให้ลูกได้เข้าโรงเรียนดีๆพยายามกำหนดกรอบให้ลูกอยู่ต่างๆแล้วก็แม่ลูกคู่นี้ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่บ้านเนี่ยหน้าตาคมกริบเหมือนกันหมดเลยเรียบร้อยเหมือนกันทุก
อืม เหรอ นี่สะท้อนสังคมประเทศไหนอยู่หรือเปล่า
ไม่
ไม่มี
ไม่รู้
นะ
ใช่แต่ว่ามีบ้านหลังข้างๆบ้านแม่ลูกคู่นี้แหละที่เป็นบ้านที่ดูสกปรกรกรุงรังอะไรเงี้ยทีนี้เรื่องก็ดำเนินไปไปมาลูกก็อยู่ในกรอบมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะแม่ก็เวอร์มากมีการจัดตารางให้ลูกแบบสิบห้านาทีนี้ไปทำอันนี้สิบห้านาทีนี้ไปทำอันนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะก็ลูกก็อยู่ในกรอบมาตลอดแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยก็บังเอิญไปเจอกับคนข้างบ้านซึ่งเป็นบ้านที่มันเละเนี่ยเป็นลุงแก่คนหนึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นนักบิน
อืม
อืม
แล้วก็ลุงแก่คนนี้ก็เขียนนิทานเรื่องเจ้าชายน้อยให้กับ
อ
เด็กผู้หญิงคนนี้ฟังแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยค่อยๆออกจากกรอบที่แม่กำหนดไว้ไปเรื่อยๆครับนั่นคือครึ่งแรกของหนังอืม
ื ม
คือลุงแก่คนนี้คืออังตวนเดอแซงเต็กซูเปรี
อืม
ใช่คือเขาตีความว่าลุงแก่คนนี้คือเป็นนักบินที่ไปเจอเจ้าชายน้อยใน
อ๋อ
ในนิทาน ครับแล้วก็ได้เป็นอดีตของคนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วไงอ่ะ
แล้วครึ่งหลังอะ
ครึ่งหลังครึ่งหลังเนี่ยคือคือ
ครึ่งแรกนี่ใครนำ
เด็กเด็กเด็กแม่แม่
อ๋อแม่นำอยู่
อ่าแม่นำสามศูนย์
โอ้ครึ่งหลังเป็นไงบ้างลูกเกม
อ่า แล้วพักกลับมา
เออ ครับ
มึงจะไม่ชนใจแต่เจ็ดนาทีวันนี้แหละ
เอาเร็วครึ่งหลัง
ก็ครึ่งหลังเนี่ยก็
ยิงเข้ายัง
อ่ะอ่ะอ่ะเล่นต่อเล่นต่อเร็ว เร็วอ่ะ
เกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เด็กคนนี้รู้สึกว่าจะต้องไปหาเจ้าชายน้อยจริงๆ เพื่อที่จะเพื่อที่จะแก้ปัญหาเพื่อที่จะให้แก้กลับมาแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้อธิบายละเอียดขนาดนั้นนะนะมันก็ให้ไปให้ไปคิดตีความเอาเอง
อืม
แล้วมันจะไปหาได้ยังไง
อืม
เพราะว่าคนแก่คนนี้เขามีเขาเขาเขามีเครื่องบิน
อืม
แล้วเขาตายอย่างนี้
ที่จอดอยู่ที่สวนหลังบ้าน เข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่า
อ
แล้วเด็กก็เลย
ืม
ตัดสินใจขึ้นมาในวันหนึ่งในกลางดึกคืนหนึ่งว่าโอเคฉันจะบินเครื่องบินลำนี้แหละไปหาเจ้าชายน้อย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นแบบ
แฟนตาซี
แฟนตาซีหน่อยๆอ่ะคือเป็นฉากแบบมหัศจรรย์
อ๋อคือ
จินตนาการคือให้ตีความเองว่านี่คือจินตนาการหรือนี่คือเรื่องจริงนะอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็เด็กคนนี้ก็บินไปบินขึ้นไปเจอโลกที่เป็น โลกแบบดิสโทเปียฮะคือทุกคนทำงานอยู่ในกรอบเป็นตึกสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอเจ้าชายน้อยซึ่งทำหน้าที่เป็น เป็นคนกวาดปล่องไฟ
อืม
ก็แก่แล้ว
กวาดปล่องไฟ
คนที่แบบกระทุ้งปล่องไฟให้มันให้มัน
ทำความสะอาดปล่องไฟ
ให้มัน อ่า
อ๋อโอเค
ครับ เจ้าชายน้อยก็แก่แล้วอะไรเงี้ยเด็กก็เลยไปคล้ายๆเตือนสติว่าเอ้ย
อืม
เธอลืมวิญญาณของความอะไรเป็นเด็กแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันผจญ
อื ม
ก็เลยต้องเดินทางในยุโรป
ภัย Wonder Boy นะครับหนทางยังยาวไวและหนี
หนทางยังยาวไว
หนีไปเสียจากบ้าน
ไปเสียจากบ้านนะครับบูแซลมอน
ครับหากความเข้าใจยังมีอยู่จริง
วายศูนย์หก
เพราะว่า
ครับ
ปล่อยความเศร้าเคลื่อนผ่านเราไป
โอเคครับ
ครับ
ลุงแก่ทั้งสามคนก็ยังไงต่อนะ
ก็สรุปว่าเด็กคนนี้ก็เลยไปเตือนสติให้เจ้าชายน้อยเอ้ยกลับมาสู้กันอีกครั้งเถอะเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไหมอะไรเงี้ยแล้วก็นำเจ้าชายน้อยไปสู่โลก ของที่เขาเคยอยู่อะดาวเคราะห์น้อย บี หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสองอืม
ที่เขาเคยอยู่อะไรเงี้ย ครับแล้วก็เจ้าชายน้อยก็ไปเจอกับกุหลาบของเขาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่กุหลาบจะสลายร่างออกไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จบประมาณเนี้ยก็จบประมาณว่า
อืม
แล้วเจอจิ้งจอกไหม
แล้ว จิ้งจอกมีมีอยู่ในเรื่องมีอยู่ตลอด
อืม
แต่ว่า เด็กคนนี้ ก็กลับมาที่บ้าน แล้วแม่ก็มีท่าทีที่ประนีประนอมกับเด็กคนนี้มากขึ้น ซึ่งไม่ได้อธิบายละเอียดอะนะ
อืม
เออก็ ก็จบ happy ending ว่าสุดท้ายเราก็ต้องให้ความมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวบ้างอะไรแบบนี้ครับ
อืม
อ่ะหนังก็เป็นแบบนี้คือมีการหยิบ element ของเจ้าชายน้อยมาเล่นตลอดเรื่อง แล้วภาพในในส่วนที่เป็นเจ้านิทานของเจ้าชายน้อยเองเนี่ย
อืม
ผมเป็นส่วนที่ผมชอบมากเลยคือเขาทำคล้ายๆแอนิเมชันที่เป็นดินปั้น หรือว่าเป็นพวกเปเปอร์มาเช่ฮะ
อื ม อืม
พวกนี้รู้สึกว่า โอ้โห innovative เป็น
อืม
แอนิเมชันแบบใหม่ แต่ส่วนที่เด็กผู้หญิงเนี่ย คือก็หน้าตาเหมือนพิกซ่าเลยอะ
อื
คือน้องน้องสาวผม
อืม
ม
ผมไปดูด้วยกันนึกว่าเป็นหนังพิกซ่า
เจ้าชายน้อยที่แก่เนี่ยอายุเท่าไหร่ประมาณ
อืม น่าจะสามสิบกว่ากว่าสามสิบกว่ากว่า
อ๋อสามสิบนี่แก่ละ ก็คือโตแล้ว
โตแล้วแล้วก็
อ๋ออยู่ในวัยทำงานอยู่
ที่บอกว่ากวาดปล่องไฟแล้วบอกว่าแก่นี่คือสามสิบเนี่ยเหรอ
ก็มันน่าจะประมาณสามสิบกว่ากว่าก็คือ
เราก็นึกว่าหกสิบอะไรอย่าง
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้
งี้
ย
กสิบไม่ใช่หกสิบแต่ว่าคือในในเมืองที่เป็นดิสโทเปียต่างๆเนี่ยพวกตัวละครจากเจ้าชายน้อยก็จะมาเป็นแบบ
โหดร้ายไปนะ
อ๋อ
ทำหน้าที่ที่มันแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยอย่างเช่น
โอ้อืม
อย่างเช่นราชาที่
พระราชา
พระราชาที่
ดีด
เออ
บอกว่าให้
ลูกคิด
ให้
เออ
มาเข้าเฝ้าการยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็กลายเป็นคนเฝ้าลิฟต์อะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
อืม
โอ้งี้มันเท่ากับตีความใหม่ทั้งหมดเลยนี่มันไม่ได้แบบเล่าเรื่องเดิมเลยด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันเล่าเรื่องเดิมแบบเล่าเรื่องเดิมผ่านนิทานที่คนแก่ที่อยู่ข้างบ้านเล่าให้เด็กคนนี้ฟังไง
อื
อืม
ม
ซึ่ง ตรงนั้นครึ่งแรกผมชอบผมรู้สึกว่าโอเคก็ก็ก็ดีอะไรเงี้ยแต่ครึ่งหลังที่ตีความใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
อืมคือไม่มี part แบบการเดินทางไปตามดวงดาวต่างๆไม่มี มีไหม
ก็ก็มีมีมีเป็นมีเป็นเสี้ยวๆอยู่ในอยู่ในนิทานในตอนครึ่งแรกครับ
อืม โอเค
อืม
อืม
เคยไป ตามหา
ครับ
อังตวนเดอแซงเต็กซูเปรีมาใช่ไหม
ครับ ไม่ถึงขั้นตามหาเพราะไม่ได้ไปบ้านเขาครับแต่ว่าไปทำสารสารคดีเรื่องเจ้าชายน้อยเนี่ยแหละครับ
ครับ อ๋อ
อืม
อืมครับ
แล้วเป็นยังไงครับ
โอ้ก็ได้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 รู้อะไรที่ไม่เคยรู้เยอะเหมือนกันนะครับ คือ ตอนนั้นไปทำพื้นที่ชีวิตนะครับแล้วก็ได้ไปคุยกับ กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นนักศึกษาปริญญาเอก
ทำเรื่องนี้
เอ่อ โจทย์ของงานวิจัยปริญญาเอกเขาเนี่ยคือทำไมเจ้าชายน้อยถึงได้รับความนิยม
อืม
อืม
แล้วมีคำตอบไหมครับ
อืม คำตอบของเขาคือ เพราะมันเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าที่ ที่มันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ คือ
คือ
อ่าเพราะเจ้าชายน้อยเนี่ยลึกๆของมันจริงๆอ่ะมันพูดถึงเรื่องเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรื่อง เรื่องที่มันมิอาจจะเอ่ยได้เนี่ยครับ หมายถึงว่า อืมอะไรนั่นน่ะ
คือเรื่องที่ไม่อาจจะเอ่ยได้
คือมันเออผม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 นึกคำไม่ออกแต่ว่ามันมันคือมันคือเรื่องที่
ตาบู
มันมัน มันไม่สามารถอ่าพูดได้ด้วยถ้อยคำอะไรเงี้ยครับคือเขาเรียกว่าอะไรครับหนุ่มผมจำคำไม่ได้
ก็เลยต้องใช้ สัญลักษณ์ใช้สัญลักษณ์มาเปรียบเทียบเอาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือเออมันเป็นเรื่องเล่าที่แบบเออมันพูดถึงมันพูดถึงเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องที่มัน
เรื่องภายใน
อะไรอย่างนั้นนะฮะ เรื่องยานอะ
ครับ
ปรีชาญาณภายในที่
เอออะไรอย่างนั้น
พูดออกมาเป็นคำไม่ได้
อะไรคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆนั้นน่ะอืม
ก็เลยได้รับความนิยมมาเหรอ
ไม่เขาคือ
ดูดูแล้วไม่น่าเลยแล้วแบบนี้
<laughs> ใจแกพูดมันยังไม่รู้เรื่องเลย แต่เขาบอกว่ามันมันแตะต้องกับหัวใจคนอะไรเงี้ยเออคือมันเป็นเรื่องที่ที่มันแตะกับกับใจคนน่ะ
อืม
ก็เช่นเนี่ยอย่างประโยคฮิตของเจ้าชายน้อยเนี่ยแหละครับก็ที่แบบว่าสิ่งที่ สำคัญมันไม่สามารถมองเห็นด้วยตา
สำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา
อืม
มีคำนี้อยู่ในหนังไหม
เออ อะไรอย่างเงี้ย
มีครับ แล้วก็ รู้สึกว่าที่มันดังเพราะมันเป็น universal เนาะคือเป็นประสบการณ์ที่
อืมอืม
ผมเข้าใจว่านะคือผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในวัฒนธรรมอื่นขนาดนั้นแต่ว่าเข้าใจว่าทุกวัฒนธรรมก็มีเรื่องราวเรื่องราวประมาณนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยอาจจะไปทัช
คืออะไร ประมาณนี้คืออะไร
ผมคิดว่า
การเดินทางตามหาวัยเยาว์หรือ
การเดินทางตามหาวัยเยาว์ด้วยแล้วก็อย่างเช่นเวลาพี่ไปที่ดาวต่างๆก็จะไปค้นพบคนแบบ ต่างๆใช่ไหมฮะซึ่งเป็นตัวแทนของ ลักษณะนิสัยหรือเทรดบางอย่างที่ได้มาตอนที่เป็นผู้ใหญ่
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่ง อาจจะมาด้วยอคติหรืออาจจะมาด้วยความกฎกฎเกณฑ์บางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่า เนี่ยมันเป็นมันเป็นธีมที่มัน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 สากล ครับ
ครับพี่หนุ่มเหรอครับมีประสบการณ์ยังไงกับเจ้าชายน้อยบ้างครับ
มีประสบการณ์ยังไงกับเจ้าชายน้อยบ้างไม่ไม่ค่อยมีครับ ก็อ่านเจ้าชายน้อยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าถามว่ามีประสบการณ์ยังไงก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าเคยอ่านที่คนพูดถึงเจ้าชายน้อยว่า คือโดยส่วนตัวแล้วชอบเจ้าชายน้อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกว่ามันเขียนขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
อืม
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยโลกมันก็เป็นโลกของผู้ชาย ที่ไปรบกัน ไปทำสงครามกันแย่งชิงความเป็นเจ้าโลกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในเจ้าชายน้อยเนี่ยมันก็ถูกถูกวิจารณ์อันหนึ่งว่า ในเล่มเนี้ยมันมีความ misogyny คือ มีความเกลียดผู้หญิงแฝงอยู่คือใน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 ทั้งเล่มเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมีมันไม่มีผู้หญิงมันมีน้อยมาก แล้วก็ตัวแทนของผู้หญิงตัวละครที่ที่เราอาจจะคิดว่าเป็นตัวแทนผู้หญิงได้คือดอกกุหลาบ
ครับ
มันก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งใช่ไหมมีหนามมีความหยิ่งยโสมีอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุณต้องดูแลฉันอย่างนั้นอย่างนี้
ในขณะที่ความ ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายน้อยกับนักบิน หรือหมาจิ้งจอกอะไรเงี้ยที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีๆอย่างเงี้ย
ลึกซึ้งกว่าอืม
มันคือความสัมพันธ์ที่เป็นของผู้ชายกับผู้ชาย
อืม
เพราะซึ่งซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวแล้วก็เลยก็เลยคิดว่า โดยส่วนตัวคิดว่ามันก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะมีลักษณะแบบเนี้ยก็คือว่าเจ้าชายน้อยมีลักษณะที่มัน sexism อยู่พอสมควรคือมันมีมันมีเรื่องของเพศการกีดกันทางเพศเนี่ยมีอคติทางเพศบางอย่างเนี่ยแฝงอยู่พอสมควร
อืม อืม
ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นผลผลิตของโลกในยุค
อืม
ที่อยู่ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งตอนนั้นก็เป็นโลกที่
เป็นผู้ชาย
มันมีการมีสงครามเพราะฉะนั้นมันก็ให้ค่ากับกับเรื่องของเอ่อผู้ชายความเป็นผู้ชายอะไรแบบเนี้ยมาก
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าเราอยากไปดูหนังไหมคือ
อืม
อืม
ตอนแรกก็อยากดูมากแต่พอเห็น trailer หนังเนี่ยก็ความอยากไปดูก็มาลายหายไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เพราะว่า ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี้ยว่าเจ้าชายน้อยถ้าเราต้องยอมรับมันว่า จะมากหรือน้อยมันมีมันมี sexism อยู่ในนั้นมันมีมันมีเรื่องอคติทางเพศอยู่ในนั้นเนี่ยแต่ว่า พอเราเห็นตัวอย่างหนังอะแล้วมีเด็กผู้หญิงเข้ามามีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันบิด
อ
มันบิดเบือนื
ม
อคติเนี้ย โดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นความพยายามที่จะ sanitize
ที่จะใส่ผู้หญิงเข้ามา
มันเป็นความพยายามที่จะ sanitize อคติทางเพศของเจ้าชายน้อย
อื
ครับ
ซึ่งโดยส่วนตัวเรา
ม
รับไม่ค่อยได้
อืม
อืม
sanitize แปลว่าพยายามทำให้เจ้าชายน้อยเวอร์ชัน millennium เนี่ยเป็นเจ้าชายน้อยที่สะอาดในทางการเมือง
อืม
เป็น politically political correct
อืม
correctionism อะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อืม
ซึ่งทำให้สะอาดในทางการเมืองเนี่ย ซึ่งโดยส่วนตัวเราไม่ รับไม่ค่อยได้ เพราะว่าคิดว่าถ้าเราจะรักเจ้าชายน้อยอย่างที่มันเป็นของอังตวนดูแซงเต็กซูเปกรีเนี่ย ก็ควรจะรักมันทั้งหมด
อืม
อืม
รักความ sexism ของมันด้วย
อืม
รักอคติทางเพศของมันที่มันอาจจะเป็นความไร้เดียงสาทางเพศสมัยนู้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่เนี้ยมันเลยมันเลยเหมือนกับแบบพยายามทำให้มันสางให้มัน ซึ่งไม่ได้ดูนะ
ครับ
ก็เลยอาจจะผิดก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนกับพยายามไปสางให้มันให้มันถูกต้องทางทางความคิดทางการเมืองอะไรแบบเนี้ย ก็เลย
อืม
ก็เลยก็เลยความอยากดูก็เลยลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แต่จริงๆแล้วเราก็สามารถคิดได้ว่ามันก็เป็นการเขียนขึ้นมาใหม่
ใช่ก็ก็ก็ได้อืม
ได้ใช่ไหมครับของคน เมื่อกี้ที่พี่หนุ่มพูดก็จริงๆมันก็น่าสนใจเพราะว่าผมว่าอย่างที่ไปทำสารคดีมาก็ก็ได้รู้ว่าจังหวะที่แซงเต็กซูเปรีเขียนเนี่ยก็เป็นจังหวะที่แบบ ชีวิตเขา แบบกำลังเป็นทุกข์มาก
อืม
ด้วยเรื่องของผู้หญิงเนี่ยนะครับก็คือด้วยเรื่องของของภรรยาของเขา
อืม
ซึ่งก็ไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่ง ผมว่าก็แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ก็มีความเป็นเป็นชายแล้วก็เป็นนักรบมากคือเขาเองก็ก็อินกับสงครามมากแล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือกองทัพสัมพันธมิตรมากๆเนี่ยฮะอืมแล้วก็รู้สึกผิดหวังที่ที่ตัวเองไม่สามารถขึ้นไปบินช่วยรบได้
อืม
ผมว่าก็ในความเป็นเป็นผู้ชายมากๆมันก็ก็จริงแล้วก็ในการที่มองผู้หญิงในในแง่มองดอกกุหลาบดอกกุหลาบนั้นนะในแง่ในแง่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็จริงแต่ก็ก็มีความรักแบบที่ที่เขาเขียนออกมานะครับ
คือดูคือเรื่องเจ้าชายน้อยมันมีอีกเรื่องหนึ่งของริชาร์ดบาร์ริชาร์ดบาร์คือคนเขียนเรื่องโจนาธานลิวิงสตันใช่ไหม
อืม
ครับ
มันมีเขาเขียนเรื่องมายา illusion อีกเรื่องหนึ่งซึ่งคล้ายๆเจ้าชายน้อยเลยคือเครื่องบินตกแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
แล้วคนนั้นเหมือนกับเป็นพระเจ้าอะครับแล้วก็มาสนทนากันเนี่ยแล้วมันมันคล้ายๆกันตรงที่ว่าเราจะไปถึงอะไรนะอะไรภายใน
อืม
อืม
ปรีชาญาณญาณ
ครับ
อืม
ทัศนะภายในบรรลุอะไรขึ้นมาได้เนี่ยมันเป็นบทสนทนาของผู้ชายกับผู้ชายอะ
อืม อืมอืม
แล้วมันแล้วมันแล้วมันไม่มีผู้หญิงอยู่ในนั้นเลยคือสองเรื่องนี้คล้ายๆกันเพราะว่าเป็นเรื่องของนักบินมีความเป็นผู้ชายที่ชอบบินมีอะไรเกี่ยวพันกับเรื่องสงคราม
อืม อืม
แล้วก็บรรลุโดยผ่านการพูดคุยในเพศเดียวกันคือเพศที่เป็นผู้ชาย
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็เลยมันก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมัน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 ก็มีความ sexism อยู่แบบเนี้ย
อืม
อืมมันมีอันนึงที่น่าสนใจมากเลยครับคือผมได้ไปดูเจ้าชายน้อยเวอร์ชั่นก่อนหน้าเนี้ย
เวอร์ชันไหนครับ
ผม ผมไม่แน่ใจว่าประมาณปี
ที่เก่าๆปะ
เก่ามากเลยอ่ะปีไม่รู้อาจจะ
ปีอะไร
คนแสดงใช่ไหม
พันเก้าร้อยเจ็ดสิบใช่เป็นคนแสดงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่สวนโมกกรุงเทพเนี่ยจัดงานดูหนังเพื่อแบบหา
ที่
แล้วเป็นไงมันต่างจากอันนี้
ธรรมะอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ดีนะแต่มันแปลก
มันเป็น มันเป็นฝรั่งเศสหรือว่าเป็นอะไรเป็นของฝรั่งเศส
เออเออผมไม่แน่ใจครับจำไม่ได้จำไม่ได้มันพูดภาษาอะไรแต่ว่ามันน่าจะพูดภาษาอังกฤษนะถ้าจำไม่ผิดผมว่ามันพูดภาษาอังกฤษเออครับซึ่งมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเออที่เราเคยเคยคิดถึงเจ้าชายน้อยอะเราก็คิดไว้ไว้แคบเหมือนกันนะ
จีน
อืมเหรอ
คือหมายถึงว่ากุหลาบเราก็คิดถึงผู้หญิงเนี่ยครับ
อืม
สุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันในความรู้สึกมันคือเป็นความรักนะตอนที่อ่านอะสำหรับผมมันคือความรักแต่เราไม่ได้คิดไงครับผมผมไม่ได้คิดเรื่องเรื่องว่ามันคือเพศอะไรแต่ว่าในเรื่องเนี่ยสุนัขจิ้งจอกมันก็เป็นผู้ชายที่แบบอายุประมาณสี่สิบอะ
อืม อืม
อืม
เอออะไรเงี้ยครับซึ่งเจ้าชายน้อยมันเด็กเล็กเด็กเด็กเด็กจิ๋วมากเลยอะ
ความจริงมันต้องกลับไปดูในภาษาฝรั่งเศสนะว่า
อื
ตัวสุนัขจิ้งจอกมันเพศอะไรอะไรเงี้ยมัน
ม
แต่เวลาภาคมันเป็น
น่าจะต้อง
เออ
เป็นเสียงผู้ชายครับมันเป็นพอรัฐภาค
อืม ใช่
เออก็แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มันก็ทำให้ไอความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันก็มันก็มันก็ไปได้กว้างขึ้นกว้างกว้างกว่าที่กว่าที่รู้สึกตอนอ่าน
คือถ้าถ้าพูดในแง่ sexuality เนี่ย
คือไม่ปกติธรรมดามาก
ถ้าพูดเรื่องในแง่ sexuality เนี่ยเจ้าชายน้อยมีความซับซ้อนทางเพศเยอะมากเลยเช่น
อืมอืม
มีเรื่องประเด็นเรื่อง cross generational relationship ความสัมพันธ์ของคนที่ต่างต่าง
อืม
ครับ
วัยกันหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไม่รู้โดยส่วนตัวรู้สึกว่าถ้ามองในแว่นของแบบ
อืม
homoeroticism เนี่ยก็ได้ก็ก็น่าจะมีความสัมพันธ์แบบนั้นด้วยเช่นเจ้าสุนัขจิ้งจอกกับนักบินกับ
อืม อืม อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมีประเด็นเรื่องแบบนั้นอยู่ด้วยครับ
อืม ครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือนกับที่ที่ไอไอตอนต้นที่พูดก็คือว่า ไอ้สิ่งเนี้ยจริงๆมันมันไม่มีคำพูดไง คือไอ้ความรักความรักมันอาจจะกว้างใหญ่มากเลยก็ได้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็กว้างใหญ่มากเลยครับอืมรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วเราก็เราก็ไปนิยามมันด้วยด้วยคำที่เรา
มันไม่มีคำพูด มันไม่มีคำพูดหรือว่ามันจงใจทำให้มันไม่มีคำพูด
หมายถึงว่าเรื่องอะไรครับ
เช่นสมมุติว่าถ้าเป็นความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันเต็มไปด้วยคำพูดต่างๆที่จะบรรยายความรู้สึกต่างๆแต่พอมันเป็นไอ้เรื่องเนี้ยมันถูกยกขึ้นไปกลายเป็นความสัมพันธ์ของผู้ชายกับผู้ชายที่
ใช่ใช่ ใช่
สูงส่งเลอเลิศอยู่ข้างบนแล้วก็บอกว่า
อืม
เราไม่มีคำพูดที่จะอธิบายเรื่องนี้
เออแต่ผมไม่รู้สึกว่าสำหรับผมนะผมไม่รู้สึกว่ามันถูกยกขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยครับแต่ผมรู้สึกว่าการที่เขาเขียนออกมาด้วยการที่มีดอกกุหลาบมีสุนัขจิ้งจอกมีอะไรเงี้ยมันเปิดพื้นที่ให้กับความเป็นไปได้ของความรักอะ
อืม อืม
ที่มันมากกว่าการที่จำกัดด้วยภาษาแบบผู้ใหญ่อะฮะภาษาแบบที่เราใช้กันเพื่ออธิบายความรู้สึกบางอย่างอะไรเงี้ย
อือฮึ
ครับ
อืมก็รู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นแง่มุมหนึ่งที่ ที่มันทำให้แบบที่เขาว่าฮะก็คือว่ามันไปสัมผัสหัวใจคนที่มันกว้างกว่าแค่ความรักหนุ่มสาวอะ
อืมอืม
ผมว่า
แต่เป็นหนังดูที่ผมแต่เป็นหนังที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าว่าตัวเองสกปรกมากเลย คือ
อืม
<laughs> จริงๆจริงๆคืออาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันพยายาม sanitize อย่างที่พี่หนุ่มว่าก็ได้นะครับอย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่าฉากที่เป็นคนแก่ที่อยู่ข้างบ้านกับเด็กผู้หญิงซึ่งเขาไปประกอบกิจกรรมต่างๆด้วยกันสองคนเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ดูดูแล้วผมไม่สามารถดูด้วยสายตาที่ ที่บริสุทธิ์ได้อะ
ก็ใช่ไงก็เนี่ยมันต้องมีคำถามแบบเนี้ยสำหรับพี่ถ้าพี่
เออ ผมก็ผมดูแล้วผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แล้วนี่นี่ถ้าถ้าเกิดเป็นจริง
ถ้าพี่ไปดูพี่ก็จะมีคำถามเนี้ยเกิดขึ้น
อืม
เนี่ยคืออีแม่เนี่ยต้องมาโทรเรียกไอ้จับไอ้ให้ให้จับไอ้นี่ไปแล้วหรือ
อ๋อ
แต่แก่โรคจิตมา
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ทำไมทำไมถึงมา
วุ่นวายกับลูกสาวฉัน ซึ่งในเรื่อง
อยู่กับลูกสาวสองสองต่อสอง
ในเรื่องเจ้าชายน้อยก็เหมือนกันนักบินโรคจิตคนนี้มายุ่งอะไรกับเด็ก
อืม
ใช่
ผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยนึกออก
ใช่ หรือ
อืม
ปะมัน
เด็กกับสัตว์กับหมาป่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอืมครับ
เอออะไรเงี้ย
จริงๆที่ถ้าอยากไปดูก็อยากไปดูผมว่าจริงๆมันอยู่ที่คนจะอ่านเจ้าชายน้อยและตีความเจ้าชายน้อยยังไงครับแต่ว่าอันหนึ่งตอนที่ไปทำสารคดีแล้วสัมผัสได้ก็คือว่ามันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นหนังสือที่มันไม่สามารถเขียนด้วยตัวหนังสือได้เท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากในหนังสือเจ้าชายน้อยมันคือรูปภาพ
อืม
และนั่นนะเป็นสิ่งที่มันคือแก่นของของสิ่งที่มันจะบอกก็คือว่า มันไม่สามารถพูดด้วยคำพูดได้อะมัน
อืม
คุณต้องสัมผัสมันด้วยหัวใจและสิ่งที่มันสื่อไปถึงหัวใจมันคือสิ่งที่ ที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ
แต่พูดกันวันนี้อย่าอย่าคิดว่าผมไม่ชอบเจ้าชายน้อยนะชอบมากเลยเป็นหนังสือที่มีอิทธิพลกับชีวิตสูงมาก
หรอ เพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงชอบ
อืม
ชอบตรงนั้นแหละสิ่งสำคัญที่ไม่อาจไม่อาจมองชอบตรงที่ เธอต้องเลี้ยงฉันให้เชื่องอ่ะ
อืม
อ๋อหมาป่าใช่ไหมฮะ
เออ ชอบมากเลย
คือเราอืม
ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราอ่ะก็เชื่องกับเจ้าชายน้อยด้วยนะ
ใช่
คือเราเชื่องแล้วเราก็คาดหวัง
ไม่ค่อยชอบ
คาดหวังเจ้าชายน้อยอะให้มันเป็นเจ้าชายน้อยของเราอ่ะ พอเราเห็นเจ้าชายน้อยมัน
มีมีหมวกไหมในในหนังมี
เป็นนู่นเป็นนี่
มีหมวกไหม
ในหนังไม่มีอ๋อมี
หมวกที่เป็นงูเหลือมอะ
มี มีครับมีมีหมวกแล้วก็มีที่แบบให้แกะอยู่ในกล่องอะไรเนี่ยครับมีแต่ผมมันไม่ผมไม่ค่อยชอบอาจจะเป็นเพราะว่าคือเวลาที่เราจะชอบหรือไม่ชอบอะไรคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราเราเราเข้าหาสิ่งนั้นทางไหนใช่ไหมฮะหรือว่าเข้าหาเมื่อไหร่เข้าหาเมื่อพร้อมหรือเปล่าหรือว่าเข้าหาตอนที่แบบผ่านจุดที่เราพร้อมไปแล้วผมอาจจะมาเจอเจ้าชายน้อยตอนที่ผมแก่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
หมายถึงว่าแล้วแชมป์อ่านเจ้าชายน้อยครั้งแรกเมื่อไหร่
น่าจะมมต้นหรือม
ซึ่งชอบหรือไม่ชอบ
ซึ่งไม่ชอบ
เอ้าเหรอ
ใช่ซึ่งรู้สึกรู้สึกว่า เพ้อเจ้ออะไรเงี้ยครับอืม
แล้วกลับมาอ่านใหม่
แล้วก็แล้วแล้วเป็นแล้วเป็นความรู้สึกที่ที่มีคนรู้สึกแบบเดียวกันมากพอสมควรเลยนะว่างูเหลือมอะไรวะอะไรเงี้ยซึ่งอ่านครั้งแรกจะรู้สึกผมรู้สึกว่าก็สนุกดีแต่ผมรู้สึกเองนะไม่ได้ไม่ได้ว่าคนอื่นนะครับไม่เห็นจะดีอย่างที่คือเรามีการการตั้งความหวังบางอย่างอะว่าว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่ทุกคนแบบบอ
อืม
หลังจากนั้นได้อ่านอีกป่ะ
กรักอะไรเงี้ย อ่านอ่าน
ซึ่งก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม
ก็ก็รู้สึกว่าเข้าใจมันมากขึ้นแต่พอเข้าใจมันมากขึ้นก็ยังไม่ถึงจุดที่
จะชอบมาก
เรารักมันนะแต่เขาแต่รู้สึกว่าโอเคไอ้เรื่องที่ไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่แหละก็รู้สึกว่าโอเคก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่มันพยายามพูดเรื่องเหล่านี้แต่ว่า ไม่ถึงกับ เป็นหนังสือในดวงใจเงี้ยก็ไม่
อืม
เวลามองขึ้นไปบนฟ้าตอนกลางคืนเห็นเลย
นี่เป็นคำถามที่ที่พยายาม set up กับดักให้ผมนะครับ
อะไรก็ถามดูเฉย
แต่ของพี่ตรงข้ามกับแชมป์นะหมายถึงว่าตอนอ่านตอนแรกๆมต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบมันมากรักมันมาก
อ่าฮะ ครับ
แล้วพอค่อยๆ รู้จักมันมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่อ่านซ้ำหรือว่าไปอ่าน
อ่าฮะ
คนอื่นๆพูดถึงเนี่ย
ครับ
ก็ค่อยๆก็ค่อยๆเฉยๆกับมันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
ๆอืมผมตรงข้ามหมดเลยผมชอบมากขึ้นเรื่อยๆเลย ยิ่งรู้จัก ยิ่งรักเธอ
หากความเข้าใจยังมีอยู่จริง
ครับ อ่ะก็สมมุติว่าถ้าใครไปดูแล้วเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบยังไงแล้วก็เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยหรือว่าอยากมีแบบมีความคิดเห็นอย่างอื่นที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนี้สิเจ้าชายน้อยน่าพูดถึงเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้
อยากรู้อันหนึ่งว่าชอบตัวละครไหนที่สุดในเจ้าชายน้อย
ในคลิปนี้ ผมชอบจิ้งจอก
เพราะ
อืม
เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนครับผมอยากมีจิ้งจอกแบบนี้ในชีวิต
ไม่ใช่เพื่อนนะ
เหรอ เหรอ เป็นมากกว่านั้นใช่ไหม
อืม
อ่า
ไหม
ก็อาจจะใช่แต่ผมรู้สึกว่าเออถ้ามีคนที่สนิทขนาดนี้ก็ดีอะไรเงี้ย
แชมป์จะเฝ้ารอเพื่อนทุกบ่ายสามโมงป่ะ
ก็จริง อ่ะอ่ะชอบชอบตัวไหน
ก็ชอบความสัมพันธ์ของเจ้าชายน้อยกับจิ้งจอกครับ
เออพี่ก็ชอบจิ้งจอก
อืม แล้วผมว่า เออจริงๆมันก็มันก็มันก็น่าคิดนะมันก็น่าคิด
อ่ะแต่ทีเนี้ยมาพูดถึงหนังอีกนิดอีกนิดเดียวฮะคือผมไม่ชอบหนังเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันตีความไปในทางที่ อย่างหนึ่งอาจจะเป็นอย่างที่พี่หนุ่มว่าคือผมไม่ได้ผมคงไม่มีคำอธิบายแบบที่พี่หนุ่มบอกแต่ว่ารู้สึกแบบรู้สึกประมาณนั้นเหมือนกันว่ามันพยายามบิดบางอย่างและอีกอย่างหนึ่งคือมันตัดทอนประเด็นบางอย่างออกไปเยอะจนทำให้รู้สึกว่าเหลือแค่ประเด็นของผู้ใหญ่ versus เด็กซึ่ง ทำไมวะแล้วทำไมถึงเฉลยแบบนี้ทุกทีทำไมกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ต้องประนีประนอมมาเป็นเด็ก
อืม
มารู้จักดูดาวอีกครั้งหนึ่ง อะไรวะอะไรวะคือผมรู้สึกว่า ผมอาจจะไม่โรแมนติกมั้ง
หนังมันทำให้เจ้าชายน้อยกลายเป็นปีเตอร์แพนป่ะ
In a way ใช่ ใช่ แล้วผมก็รู้สึกว่าวิธีการสร้างวิธีการหยิบหยิบวรรณกรรมที่ทุกคนชื่นชอบมาทำเป็นหนังเนี่ยมันมีวิธีอย่างอื่นนอกจากการสร้างเรื่องเข้าไปครอบอะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นใน อย่างเช่นแอนิเมชันที่ผมชอบมากคือ Fantastic มิสเตอร์ Fox ของโรลันดาวอะครับซึ่งเวสแอนเดอร์สันเอามาทำแล้วเขาไม่ได้ใช้วิธีครอบเข้าไปแต่เขาใช้วิธีขยายเรื่องข้างใน
อืม
ซึ่งซึ่งทำออกมาก็ดีมากอะไรเงี้ย
คือหยิบเฉพาะ ส่วนแล้วมาขยายหรือว่าขยายทั้งหมด
คือคือขยายบริบทว่าขยายเหตุผลของคนข้างในอะไรเงี้ยครับ อืม
อืม ผมผมยังไม่ได้ดูเลยผมอยากดูแต่ว่าผม คือผมมาคิดว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบยากมากเลยที่เอามาทำเป็นหนังอะ เพราะว่า เพราะว่าจริงๆ เจ้าชายน้อยมันไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวเลยอะ
อืม
คือสิ่งที่มันจะเคลื่อนไหวเนี่ยมันมันเคลื่อนไหวอยู่อยู่ในหัวเราอะ เมื่อกี้ที่พี่หนุ่มบอกว่าอยู่ในหัวใจเราเนี่ยผมว่า ผมว่าใช่คือ มันอาศัยการการแบบเนี่ยแหละมันคือการปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยในในหัวเราเก็ตเอง ในโมเมนต์นั้นน่ะมันมันต้องมันต้องเกิดจากการที่มันต้องเว้นช่องว่าง ให้ให้มันเกิดขึ้นในตัวเราเงี้ยซึ่งจริงๆผมคิดว่ามันคล้ายๆกันเลยกับ
อืม
กับกลิ่นของดอกกุหลาบเนี่ยผมว่าเหมือนกันอ่ะ
แต่ว่าช่วงที่อ่านเจ้าชายน้อยเนี่ยอ่านใกล้ๆกันเนี่ยน่าจะมีเจ้าชายน้อยกับโจนาธานลิวิงสตัน แล้ว เนี่ยจะชอบโจนาธานมากกว่า
อืม
มาก
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้ อ่านแล้วแบบจะตายอะไรเงี้ยแต่เจ้าชายน้อยก็อ่านแล้วก็ชอบนะแต่ว่าไม่ถึงขั้นจะตาย
ผมรู้ละ บางรักเนี่ยจะเป็นศูนย์หัว ศูนย์หัวคือแบบใช้หัวเนี่ยขบคิดกับเรื่องต่างๆเยอะแต่ว่าบางรักเนี่ยจะเป็นศูนย์ใจ ก็จะใช้หัวน้อยนะครับใช้ใจเยอะกว่า ซึ่งไม่ได้หมายความว่าอะไรดีกว่าหรือไม่ดีแต่ว่าจะมีหนังสือ
แล้วที่ที่ชายตามมานี่คืออะไรฮะ
มี มีหนังสือที่เหมาะกับเขาเนี่ยที่แตกต่างกัน
ก็ใช่ก็ใช่
มีหนังที่ต่างเขาที่ที่เหมาะเขาแตกต่างกัน
งานนี้เป็นโจนาธานนี่เป็นเจ้าชายน้อยนี่เป็นอะไร
ไม่เป็น
วันเดอร์บอย
เป็นทีปกรณ์
เป็น Stuff Matters
ก็ ถ้าถ้าอยากรู้ว่าในหัวใจเนี่ยมีเจ้าชายน้อยไหมก็ให้มองขึ้นไป บนฟ้าคืนนี้นะครับ แล้วลอง
เมฆ ครึ้มใช่
ลองดูว่าคุณได้ยิน เสียงอะไรหรือเปล่า
จะร้องไห้อ่ะ
อยากกลับบ้านใช่ไหมครับ โอเค
ครับ
ครับ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมา
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะประโยคจบสุดท้าย
อ่ะ ครับ
อันนี้เป็นประโยคจบช่วงหน้าท้ายๆของเจ้าชายน้อยเขาบอกว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยหายไปละจากเรื่อง
คือ
แล้วนักบินคนนั้นก็เป็นห่วงเจ้าชายน้อยมากว่าแบบเฮ้ยเขาจะไปเป็นยังไงวะเขากลับดาวไปแล้วเป็นไงเนี่ยแต่เขาบอกว่า ทุกครั้งอ่ะที่เขาเงยหน้าขึ้นไปมองบนฟ้าเนี่ย อ่า คือถ้าเกิดว่าข้างในใจเขาอ่ะมันมันทุกข์ตรมอ่ะ เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้อ่ะเหมือนแบบดาวมันก็จะไม่สดใสอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขา เขามีจิตใจที่แบบ เบิกบานอยู่เนี่ยเออเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเจ้าชายน้อย
อืม
นั่นแหละครับ
เหมือนต้นส้มแสนรักเลย
อืม
อืม
ยังไงครับ
ธีมก็คล้ายๆกันเนาะ ไม่เป็นไรมันจะยาวไปละ
ครับ
ครับ จริงๆแล้วอ่ะ
โอเค
เคยอ่านต้นส้มแสนรักป่ะ
นี่ครับ
เคยอ่าน
อ่า
ครับ โอเค
ก็ว่ากันต่อตอนหน้าครับ
ครับ
ครับ วันนี้สามคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ